ขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยครับ วันนี้เรามาอยู่ในการรายการไม่ในการรายการ Kgz Gamer ครับวันนี้เราจะมาเปิดกล่องครับดู กล่องนะครับ อะไรโรแมน อะไรไม่รู้อ่านกินไม่ออกครับ Romance box อะไรเนี่ย นี่แหละ <laughs> เห็นใจผมบ้างครับ คนไม่เก่งอังกฤษครับ เรามาเปิดครับ เดี๋ยวก่อนพวกคุณก่อนจะมาเปิดนะครับ ผมจะหาอะไรมาปิดก่อนข้างๆผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ เดี๋ยวพวกคุณผมหารูปมาปิดครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมก็เอามาปิดละ กดปึ๊บกล่องแรก ไปได้อะไรครับ เฮ้ยอะไรอะไรเฮ้ยเฮ้ย snipe โอ้ยเอามาทำไม ไม่ได้หิวยา ได้ยาอะไรก็ไม่รู้ antibiotic อะไรก็ไม่รู้ <laughs> กล่องต่อไป เรามาลุ้นครับ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วไม่ต้องแก้แล้ว เฮ้ยโอ้โหเลย snipe ผมไม่หวังครับโอ้โหได้โล่มา ผมนี่หิวโล่เลย โหนี่กูเปิดไปเยอะเลยเนี่ยแม่งแหลกจนเปิดไปเยอะครับ คุณดู GC ผมนี่ครับ <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มาแล้ว กล่องต่อไปครับได้แล้ว เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหได้โล่อีกแล้ว ไม่เอาต่อเรื่อยๆครับ เน็ตผมก็ไม่ได้กากเลยครับ <laughs> ผมก็ไม่รู้ครับมันเป็นอะไรครับ ผมก็ไม่มีทางแก้ครับไม่มีวิธีแก้ครับ ไปแล้วกล่องต่อไป ปื๊ดเฮ้ยได้อะไรอะ อะไรอะ โอ้โหบาดาบูม รู้จักดีแล้วผมโดนบ่อยครับ โดนทิ้งเสร็จตูดบ่อย โอเคครับกล่องต่อไปครับได้อะไร เราไปลุ้นกันต่อ วันนี้กูตัดเหนื่อยเลยเนี่ยก่อนเน็ตจะมาเนี่ย ตัดกันมันแล้ว มาแล้ว ไปต่อ โอ้โหเลยสไนอีกแล้วเฮ้ยหน้าไม้โอ้ยเอามาทำไม ยาสปอนเซอร์ก็ไม่มีมีแต่ยา ยาฆ่าหญ้าปะเนี่ย ไม่ยอมครับ กดต่อไปครับ กดกันมันนะมือ นี่คนกดเยอะหรืออะไรเนี่ยครับ <laughs> อะไรจะขนาดนั้น กล่องต่อไปครับได้อะไร เฮ้ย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 สไนด์ ไอ้ ไม่รู้จะด่าเป็นภาษาอะไรครับ มันให้โล่มาเยอะจัดอะ โอ้โห นี่ผมเซ็งนะเนี่ย หัวร้อนแล้วเนี่ยหัวร้อน หัวร้อน เฮ้ย โอ้โห หน้าไม้หน้าไม้ โอเค คอร์สโบ ไป ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ คอร์สโบ ต่อไปครับ สไน สไน โอ้โห สตาร์เน็กซีแม็ก เอาไปยิงครับ เอาไปยิง <laughs> บอกให้เด็กมันฟาร์ม ให้เด็กมันฟาร์ม ต่อไปครับ โอ้โห กากคิวเลอร์ กากตามชื่อเลย เอามาทำอะไรอันเดียว ให้เยอะๆหน่อยครับ โลอีกแล้ว เอาครับ อีก3 อีก4ทีครับ อีก4เท่านั้น ไปเรื่อยๆ มาแล้ว โอ้ย ไม่เอาโล่แล้ว ชิลมีเยอะแล้ว ไป เอ้ย เอ้ย โอ้โห เลยสไนที่ผมรู้ชะตากรรมเลย เฮ้ย อีก2ว่ะ เฮ้ย มันต้องเป็นรูปหัวใจครับ มันถึงจะได้ครับ ลองเป็นวาดรูปหัวใจดูครับ นี่หัวใจ นี่วาดรูปหัวใจก่อนไปครับ กดตรงไป ผม มันต้องได้ดิวะ โอ้โห ได้โล่ไง เราต้องเป็นคำว่ากล่องครับ กล่อง กล่อง นี่ กล่อง <laughs> กล่องไป ในกล่องตามชื่อก็ต้องได้สไนป์ อย่างน้อยก็ต้องกระเป๋า กระเป๋า กระเป๋า โอ้โห สไนป์มันทำไมมันอยู่กลางเนี่ยผมหมดตูดแล้วเนี่ยครับ หมดแล้วเนี่ย สุ่มได้หน้าไม้มากระบอกเดียวคุ้มไหมเนี่ยครับ <laughs> ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่มาดูอะครับ โอ้โห ชื่อกูขึ้นตรงๆเลยครับ อ๋อ เอาผมปิดอันนี้ไว้ที่ว่าของผู้ชมอ่ะ ขอบคุณทุกท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ อยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็เม้นมาได้ครับ เพื่อความสนุกครับ ผมรับได้ครับ เกมอะไรก็ได้ครับ <laughs>